สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะคะ แล้วก็ยินดีต้อนรับกลับเข้าสู่ Rags to Riches ของเรากันอีกแล้ว งงไหม งงไหม อันนี้นี่ไม่ใช่ใครที่ไหนนะคะ อันนี้คือคุณปู่แมรี่ของเรานะคะ ซึ่งวันนี้ก็ได้ทำการกลับเข้ามาเล่นในส่วนของ ภาคเสริม Dream Home Decorator นะคะ เพราะว่าเกิดอาการคิดถึงนิดหน่อยอะไรอย่างนี้ ก็เลยลองกลับมาเล่นบ้างอะไรบ้างนะคะ อยากแต่งบ้านด้วยช่วงนี้ เดี๋ยวเราจะทำการหางานให้กับคุณลุงแมรี่ คุณปู่แมรี่กันเลยดีกว่า ดูซิมีอะไรให้ทำบ้าง นี่เราจะรับงานนี้นะคะ เป็น Living Room and Kitchen Renovation นะคะ จากครอบครัวเบอรี่เขาให้ Client Budget เราประมาณ 5,900 เนาะ แล้วก็ให้ค่าจ้างเรา 685 เรามารับงานชิลๆกันไงคุณผู้ชม แบบว่าเป็นการต้อนรับการกลับมาแบบว่านิดนึงอะไรอย่างนี้ แล้วตอนนี้ก็คือพายุฝนฟ้าคะนองกระจายอยู่นะคะ ในเมืองเอเวอร์กรีนฮาร์เบอร์ แมรี่ก็คือถือถุงอึน้องหมาไปรอบบ้านเลยนะคะ แต่ก็ไม่เป็นไร บ้านดูแบบเงียบเหงามากเลย พอลูกๆย้ายออกไปหมดแล้วนะคะ อันนี้คือห้องนอนเก่าของลูกแล้วต่างๆ ก็แบบไม่มีใครอยู่เลยอ่ะคุณผู้ชม ก็เป็นสองสามีภรรยานะคะ ที่แก่เฒ่าแก่ชราแล้ว แล้วก็อยู่กันอย่างเหงาๆอยู่กับความเดียวดายนะคะ ลูกก็คือไม่แวะไม่เวียนมาหาบ้างเลย แต่ก็ไม่เป็นไรเพราะว่าเรามีหมาอยู่ไงคุณผู้ชมนะคะ ลูกไม่อยู่แต่ว่าเราก็เลี้ยงหมาได้ อ่ะคุยกันคนละทิศคนละทางแล้วหนึ่ง แมรี่ต้องเลิกถือร่มก่อนอะ คุยกับหมานะคะ คุยกับหมา เสร็จแล้วก็ไปเข้าห้องน้ำนะคะ แมรี่ เดี๋ยวจะเกิดเหตุการณ์ที่ไม่คาดฝันก็คือฉี่รดตัวเองอะไรอย่างนี้ แล้วคุณวิลลี่ตอนนี้นะคะ ก็กำลังทำอาหารอยู่ในครัวที่แบบว่าสุดแสนจะสวยงามของเรา โอ้คิดถึงบ้านสไตล์นี้จังเลย บ้านสไตล์แบบว่าคล้ายๆจะ modern แต่ก็ไม่ modern บ้านสไตล์ contemporary แนวนอร์ดิกของเรา คุณวิลลี่นะคะเขาก็ happy กับการอยู่ในบ้านหลังนี้ เพราะว่ามันเป็นสไตล์ที่เขาชอบ แล้วก็คุณวิลลี่ตอนนี้เขาได้ทำอาหารเผื่อกับสมาชิกในบ้านทุกคนเลยช่างเป็นคนที่น่ารักอะไรขนาดนี้ งานเริ่มวันไหนนะ งานเริ่มพรุ่งนี้นะคะ ตอน 9 โมงเช้าก็ยังโอเคอยู่ แล้วลิลลี่เป็นไรเอ่ย ลิลลี่คือเห่าไปทั่ว โอโอนะน้องนะ โอโอนะน้องนะพอไม่มีลูกแล้วก็รู้สึกว่าชีวิตนี่มันช่างง่ายดายนะคะ สงบสุขมากเลย ไม่วุ่นวายเท่ากับบ้านของโจอี้ แต่ก็ว่าไม่ได้นะคุณผู้ชม ก็แบบ เอ้ยเขาก็ยังอยู่ด้วยกันอยู่ ก็ดูเป็น สองสามีภรรยาที่รักกันดี อยู่ด้วยกันจนหัวงอกไปเลยอะ่ะ อย่าว่าแต่หัวงอกเลยคุณผู้ชม ก็ยังมีแรงกันอยู่นะคะ <laughs> แรงในที่นี้ก็คือแรงอย่างนี้นี่แหละคุณผู้ชม เราว่าน่าจะต้องมีการไปเที่ยวที่ไหนสักที่นะคะ ไปเดทดีกว่า ไปเดทกับแมรี่ไหม วิลลี่มาปลุกแมรี่หน่อย แบบว่าจะไปเดทกันบ้างอะไรบ้างนะคะ เพราะว่าตั้งแต่แต่งงานมานี่แทบจะไม่เคยได้ไปเดทที่ไหนเลยอะ่ะ มีการเดทแบบกรุบกริบกันมั่งนะคะ แต่ก็ ไม่ได้จริงจังอะไรมากมายอาชวนกันไปเดท ที่ที่เราจะไปเดทกันในวันนี้นะคะ อยู่ในเมืองวินเนนเบิร์ก ซึ่งก็คือร้านอาหารเก่าของคุณชาลีนั่นเอง ที่ตอนนี้ขายไปให้ใครแล้วก็ไม่รู้ กลับมาอยู่กันในร้านอาหารที่เราคุ้นเคยนะคะ โอ้ร้านอาหารที่เป็นของชาลีมาก่อนเนาะ แต่ว่าตอนนี้ได้ทำการขายกิจการไปแล้ว เราก็จะมาจองโต๊ะกันนิดหน่อย โอ้ยคิดถึงร้านนี้มากเลยอ่ะ ไม่ได้มานานมาก ก็คือตั้งแต่ แมรี่ออกจากบ้านมาก็ไม่ได้มาร้านอาหารนี้เลยนะคะ นี่ก็เป็นเหตุผลอันดีที่จะได้กลับมาที่ร้านอาหาร ทุกคนก็คือยังแต่งตัวเหมือนเดิมอยู่นะคะ ตามมาตรการโควิด -19 ก็คือจะต้องใส่หน้ากากอนามัยอะไรประมาณนี้คุณผู้ชม <laughs> ตอนนี้เราให้วิลลี่นะคะ มาทำการจองโต๊ะอาหารขอโต๊ะดีๆหน่อยได้ไหม ขอโต๊ะที่วิวดีที่สุดในร้าน อ้าว ได้โต๊ะมุมนี้เฉย สำหรับคุณแมรี่เนี่ยนะคะ บอกเลยว่าอาหารที่เขาจะได้รับประทานในวันนี้ได้แก่สเต็ก ให้กับคุณแมรี่ ส่วนสำหรับคุณวิลลี่เนี่ยอาหารที่เขาจะกินก็คือ grilled chicken นะคะ ไก่ย่าง แต่ไม่5ดาว เอ๊ะแต่ร้านเรา5ดาวก็น่าจะ5ดาวได้อยู่นะคุณผู้ชม ส่วนเครื่องดื่มเนี่ยนะ บอกเลยว่าอันนี้นี่แหละดีที่สุดในใจแล้ว root beer float ใครจะพูดว่ามันเป็นน้ำยาหม่องไม่จริงคุณผู้ชม แล้วคุณอิสลา คุณ Village Mayor <laughs> คุณ Mayor คุณนายกเทศมนตรี ในภาค Cottage Living เขาก็มาร้านอาหารในเมืองวินเนนเบิร์กเหมือนกันนะคะ แสดงว่าต้องเป็นร้านที่มีความโด่งดังมากเลยนะ ขนาดคนที่อยู่ในเมืองลับหูลับตาผู้คนอยู่ในหุบเขาคุณผู้ชม เขาก็ยังมารับประทานอาหารที่ร้านนี้ ตอนนี้ก็ได้แต่รออาหารนะคะ ดูว่าจะใช้เวลานานไหมในฐานะลูกค้า อันนี้แบบเรามาแบบ low profile คุณผู้ชม เรามาแบบเป็นคนที่มาเดทกันเฉยๆ ไม่ใช่ลูกเจ้าของร้านเก่าเลยนะคะ ถึงแม้ว่าจะเป็น ลูกของเจ้าของร้านคนเก่าอ่ะ แล้วก็จะทำตัวเหมือนคนธรรมดา เราจะแบบไม่กระตกกระตากโวยวาย แล้วก็จะพยายามทำไอตัวนี้ให้สำเร็จนะคะ ไอตัว goal ของการมาออกเดท เขาบอกว่าจะต้องคุยเกี่ยวกับเรื่องอาหารเนี่ยนะคะ3ครั้ง แล้วก็จะต้องมี conversation ที่ deep นะคะ กับคู่เดท ไม่รีบนะคะวันนี้ เพราะว่าวันนี้ไม่ได้ทำอะไรอยู่แล้ว โอ้โห แล้วดูแมรี่ดีรวยมากเลยอ่ะ เงินต้อง 37,000นะ เอาจริงๆ เราคิดว่าซีรีส์ของคุณแมรี่หรือว่าภาค Dream Home Decorator เนี่ยเป็นอะไรที่ได้ตังค์ง่ายที่สุดแล้วอ่ะ ถ้าเทียบกับโจอี้นะ แต่ว่าบ้านคุณแมรี่ตอนนี้ก็ไม่ได้ใหญ่มากนะคะ ถ้าเทียบกับโจอี้ โจอี้คือมีอาณาจักรบ้านฟาร์มเป็นของตนเลยอ่ะคุณผู้ชม ซึ่งใหญ่มากเลยนะ อันนี้นะคะก็คุยกันจนหมดเรื่องคุยแล้ว อาหารก็ยังไม่ได้สักที เอามาแล้ว มารับชมภาพที่น่าสนใจกันสักครู่นะคะ สองสามีภรรยามาออกเดท แล้วก็กินน้ำหมดก่อนกินอาหารอีก ร้านเราแบบว่าหรูหราสุดใจถึงแม้ว่าเราจะได้โต๊ะมุมนี้ก็ตาม ก็ยังได้อยู่คุณผู้ชม เอากินเข้าไปสิแมรี่ เหม็นเหมือนรองเท้าหน้า อ้าว แมรี่สลบไปแล้ว โอเคจบแล้วนะคะ เดทวันนี้กับการได้มารับประทานอาหาร เราจะชิ่งนะคะ เราจะไม่จ่ายบิลค่าอาหาร เราก็จะกลับบ้านเลย เพราะว่าเราง่วงนอนมาก ขออนุญาตไม่จ่ายนะคะ เนื่องจากเป็นลูกเจ้าของร้าน กลับบ้านแล้ว อ้าว เดินกันไปคนละทางเลยเด้อ งงมาก มาด้วยกันแต่เหมือนไม่ได้มาด้วยกันนะคะ แล้วก็ต้องเดินไปถึงไหนเนี่ยกว่าจะได้กลับบ้าน โอ้โห จากตอนแรกเดินไม่หนีบอะจนตอนนี้เดินหนีบแล้วอะกว่าจะได้กลับบ้านอะคุณผู้ชม กว่าจะถึงจุดวาร์ป โอเค กลับมาอยู่ที่บ้านที่เรารักกันแล้วนะคะ แล้วตอนนี้แมรี่คือจะฉี่แตกไม่ไหว และในเมืองนี้ก็คือฝนตกหนักแบบมากๆเลยนะคะ เอาลืมเอาภรรยากลับบ้านไปด้วยนะคะ แมรี่ แล้วภรรยาก็น่าจะฉี่รถตัวเองเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ตอนนี้ก็เลยไม่ปวดฉี่แล้วนะคะ จากเมื่อกี้ที่ปวดฉี่อยู่ เฮ้ย พวกคุณลืมที่จะจ่ายบิลนะคะ 38 เหรียญ แล้วก็ได้ทำการชาร์จไปแล้ว ครั้งหน้าอย่าลืมล่ะ ไม่ได้ลืม ตั้งใจไม่จ่าย ไปนอนน่ะ แมรี่คือตื่นตระหนกไม่เลิกนะคะ พายุฝนฟ้าคะนอง ซื้อ reward trade ให้แมรี่ดีกว่าคุณผู้ชม จะได้เลิกกลัวฝน เป็นเพราะหนุ่มกลัวฝนนี่นะคะ ซื้อ Storm Chaser ให้แมรี่ จะได้เลิกกลัวฝนสักที เหนื่อยเหลือเกินคุณผู้ชม คือแบบวิ่งทั้งๆที่อยู่ในบ้าน Nightmare นะคะ แมรี่ฝันร้าย แมรี่ที่2เนี่ย มีฝันที่แย่มากเกี่ยวกับว่าได้ทุกอย่างที่เขาต้องการในชีวิตแล้ว เรื่องดีก็คือได้ไม่มีวันที่จะเกิดขึ้น What <laughs> แล้วมันเป็นฝันร้ายตรงไหนอ่ะ ฝันร้ายว่าได้ทุกสิ่งทุกอย่างในชีวิตที่ต้องการแล้ว แต่โชคดีที่ฝันนั้นมันไม่มีทางเกิดขึ้น เอ้ย น้องก็มีทุกสิ่งทุกอย่างในชีวิตที่ต้องการแล้วนะดูสิคุณผู้ชม บ้านหลังใหญ่หมาน่ารักลูกๆที่หนีไป มันมีอะไรที่คนคนหนึ่งจะขอไปได้มากกว่านี้อีกเหรอคุณผู้ชม ใช่ไหมตื่นมามีบิลค่าน้ำค่าไฟที่จะต้องจ่ายนะคะ จ่ายไปเลย 3,200 แพงมาก แต่ไม่เป็นไรเรามันแบบคนรวยๆคุณผู้ชมดูดิ ตังค์ตั้ง 37,000 อ่ะเหลือๆไม่รู้จะเอาไปทำอะไร คือคุณผู้ชมก็จะสงสัยว่าเราทำ rags to riches คือไม่จบสักทีใช่ไหม เราแบบไม่เคยได้เงินล้านเลยอะ่ะ จริงๆเป้าหมายของ Challenge rags to riches คือการเล่นจากศูนย์เนาะ แล้วก็ให้ได้เงินล้านอะไรอย่างเงี้ย แต่เรารู้สึกว่าเล่นจนถึงขนาดนั้นอะคือแบบมันก็ไม่รู้จะเอาเงินไปทำอะไรอะแค่แบบมีเงินสร้างบ้านหลังใหญ่ก็โอเคแล้วนะคะ เราคิดว่ามันน่าจะเป็น achievement ของ Challenge นี้ในมุมมองของเรานะแมรี่ต้องมาเข้าห้องน้ำนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวแมรี่จะต้องไปทำงานตอน 9 โมงเช้าเข้าห้องน้ำ มาจับมือกับภรรยานะคะ บอกรักภรรยาหน่อย เขาแต่งตัวแบบชุดคู่กันนะคุณผู้ชม ไม่ได้อิจฉานะ แต่แบบชุดคู่ทำไมจะต้องมาใส่ชุดคู่กันไม่เข้าใจสองคนนี้ แล้วก็ได้เวลาไปทำงานกันแล้วไปกันเลย แล้วก็กลับมาอยู่กันในเมือง เมืองอะไรเอ่ย เมืองอะไรเอ่ย อันนี้ชื่อเมืองอะไรนะ ซานไมชูโน เออ ซานไมชูโน แล้วอันไหนคือสิ่งที่เราจะต้องไป renovate หรอ เอ้า แล้วเราจะต้องไปทำล็อตไหนเหรอ และไหนคือคุณลูกค้าของเราคุณผู้ชม ไอเพนท์เฮาส์นี่แน่เลยที่เราจะต้องมา renovate อะแต่ว่าเราขึ้นมายังไงอะเอ้า แล้วเราขึ้นมาไงวะ เราสั่งให้แมรี่ขึ้นมาบนนี้แล้ว แต่ว่าเราไม่ทราบว่าเราจะเข้าไปในตึกยังไง ฮัลโหล แมรี่คืออยู่ไหนของโลกอะ <laughs> <laughs> งงมากแมรี่อยู่ไหน คือแมรี่อยู่ในนี้เนี่ยแหละคุณผู้ชม เราน่าจะต้องมา renovate สิ่งนี้นะคะ แต่คือเราเข้ามาข้างใน building ไม่ได้ แล้วเราจะ renovate อย่างไรวะ อ่ะงั้นเราก็จะคุยมันตรงนี้แล้วกันนะคะ คุยมันตรงนี้ไปเลย นี่นะคะ เราก็สั่งให้แมรี่มาคุยกับคุณเจ้าของบ้าน ถามเขาว่าชอบอะไรบ้างไหม ชอบ garden decor ไม่เอา ไม่เอา garden decor แล้วสิ คือมันแต่ง interior ไม่ได้ garden decor ใจะเย็นนะ suggest different decor style นะคะนำเสนอไอเดีย สไตล์การแต่งบ้านใหม่ ไม่เอาอันนี้ ชอบ French Country Decor อะก็ได้อยู่ จะได้เริ่มแต่งบ้านสักทีนะคะ จะแต่งได้ไหมเนี่ย โอเค เราไล่ทุกคนออกมาแล้วนะคะ แล้วเราจะขึ้นไปได้หรือยังเอ่ย คือขึ้นมาไม่ได้งงมาก เนี่ยมันก็คือล็อตนี้นี่แหละ แต่ว่าแมรี่ขึ้นมาไม่ได้สรุปนะคะคุณผู้ชม งานเมื่อกี้ก็เกิดอาการผิดพลาดนิดหน่อยนะคะ มันก็น่าจะเป็นบั๊กอะไรสักอย่างของเกมเนาะเราก็เมื่อกี้เราก็ลองทำการแก้ไขอยู่สักพักหนึ่งนะ สรุปว่าเราก็ไม่ได้ทำงานเมื่อตะกี้ <laughs> เพราะไม่เป็นไรหางานใหม่ดีกว่าคุณผู้ชม น่าจะดีกว่านะคะ เฮ้ยคุณผู้ชม มีงาน Gardening Room Addition นะคะ เป็นของครอบครัวโบรก น่าจะเป็นของบ้านสวนของโจอี้แน่เลย เราจะรับงานนี้ดูนะคะ เรากลับมาอยู่บ้านเรากันแล้วนะคะ หลังจากงานเมื่อกี้ fail เดี๋ยวเรารอพรุ่งนี้นะคะ แล้วก็ไปทำการ renovate บ้านฟาร์มของน้องโจยคิดว่าน่าจะเป็นบ้านฟาร์มของน้องโจยนะคะ เพราะว่าตระกูลโบกที่เหลืออยู่ไม่กี่คนก็คือมีไม่กี่คน หรือว่ามันมีโบกคนอื่นอีกที่เราไม่ทราบก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะคะ แต่คิดว่าน่าจะเป็นของโจยนั่นแหละ ส่วนตอนนี้ที่บ้านก็ดูสถานการณ์ดีนะคะ วิลลี่ก็ออกมาว่ายน้ำในวันที่แดดออกเปรี้ยงป้างแบบนี้นะคะ โอเค หล่อน happy เราก็ดีใจ หล่อน happy เราก็ดีใจ หล่อนพาหมาไปวิ่งเล่นหน่อยไหม พา เอ้า ลิลลี่กระโดดลงน้ำจ่อมเลยเมื่อกี้คุณผู้ชม โอเค พาลิลลี่ออกไปวิ่งเล่นได้สักทีนะคะ หลังจากการสั่งที่ยาวนาน <laughs> กว่านางจะ get กลับมาดูในส่วนของแมรี่มั่งอยู่บ้านยังเหงาหงอยใจไม่เป็นไร เดี๋ยวเราจะหางานให้แมรี่ทำ เสร็จแล้วแมรี่นะคะ ก็มาอาบน้ำนิดหน่อยดีกว่า เพื่อให้ใจกระชุ่มกระชวย เพราะว่าพรุ่งนี้จะต้องไปทำการ renovate บ้านสวนของโจอี้นะคะ เป็นงานอะไรนะ ขอดูอีกที เป็น Gardening Room Addition นะคะ การเพิ่มห้องทำสวน โอ้ดีเลย เพราะว่าตอนนี้เรือนกระจกของโจอี้ต้องการการปรับปรุงใหม่อยู่นะคะ เพราะว่าเรือนกระจกค่อนข้างคับแคบนะคะ ถ้าได้การ renovate จากคุณแมรี่นี่ก็น่าจะดี ดูเหมือนจะเป็นการเพิ่มเรือนกระจกอะนะคะ เพราะว่ามันเป็น Room Addition ใช่ ก็น่าจะเป็นการเพิ่มเรือนกระจก ไม่ใช่การ renovate เรือนกระจก น่าจะต้องมีการเพิ่มห้องใหม่ในบ้านอะไรอย่างเงี้ย ก็เดี๋ยวค่อยไปดูกันเนาะ แต่ว่าหวังว่าจะไม่มีเหตุอาเพศภัยเหมือนบ้านเมื่อตอนกลางวันนี้ แล้ววิลลี่ก็คือ <laughs> Very uncomfortable มาก วิลลี่คือจะตุยแล้ว วิลลี่คือจะตุยแล้ว อย่าเพิ่งตุย ไปอาบน้ำก่อน คือวิลลี่จะตุยอ่ะคุณผู้ชม เราสั่งให้วิลลี่นะคะ ไปพาหมาไปวิ่งเล่นอ่ะ แล้วมันไม่ค่อย healthy กับคนแก่แหละ เพราะว่าคนแก่ก็คือ ออกกำลังกายหนักๆไม่ได้นะคะแต่วิลลี่คือชอบออกกำลังกายคุณผู้ชม เราก็นึกว่านางจะมีความแข็งแรงพอตัวประมาณนึงไหม แต่ก็ไม่นะคะ โอเค สองสามีภรรยานอนหลับพักผ่อนแล้ว ในบ้านน้อย ของเขาที่ลูกน้อยหนีออกจากบ้านไปกันหมดแล้ว <laughs> ตอนนี้นะคะเป็นเวลา 4:30 แมรี่ก็ได้ตื่นแล้ว แมรี่ปวดห้องน้ำมาก แมรี่กำลังจะไปเข้าห้องน้ำ แมรี่ต้องการความสนุกนิดนึงอะนะคะ หาสิ่ง บันเทิงใจถึงแม้ว่าวิลลี่จะหลับอยู่แต่เราก็ไม่หวั่นเราก็ปลุกเขาขึ้นมาเพื่อที่จะสานสัมพันธ์อันดีนะคะ ของสองสามีภรรยา <laughs> ป้าเขาก็ happy กันป้าเราก็ happy นิดนึงอะเนาะแมรี่กำลังหยิบอาหารไปรับประทาน ส่วนคุณวิลลี่เนี่ยนะคะ ได้เวลาตื่นแล้วเยี่ยมมาก อ้าวแล้วแมรี่หยิบข้าวมาก็ไม่กิน กินสิคะ แล้วตอนนี้ลิลลี่ก็มาเรียกร้องความสนใจอยู่ประมาณหนึ่งแล้วใครโทรมามีคนโทรมาบอกว่าคาซันดาลาโซยาได้ตายแล้วมันคือใคร เขาคือใครอ่ะคุณผู้ชมคุณคาซันดา ลาโซยาคือใครเหรอ จำไม่ได้ด้วยซ้ำนะคะ แต่ว่าเขาตายแล้วเราก็เศร้ามาก อ่ะจีบกันเข้าไปนะคะสองคนนี้ อยู่เฉยๆอยากจะจีบกันก็จีบ วิลลี่ไปสั่งสอนน้องลิลลี่หน่อยว่า อย่าเห่าไม่เป็นเรื่องนะมันไม่ดีเข้าใจไหม เข้าคำ <laughs> แมรี่เศร้ามากเพื่อนแมรี่ตายแล้วแมรี่ก็จะร้องไห้ไป2 วันแล้วก็ได้เวลาไปทำงานกันแล้วไปกันเลยดีกว่า แล้ววันนี้นะคะ เราก็ได้มาทำการ renovate บ้านสวนของเราจริงๆด้วย บ้านสวนที่ดูดีมาก เดี๋ยวเราให้แมรี่ไป knock on door นะคะ ไปเคาะประตูคุณเจ้าของบ้านก็คือคุณน้องโจอี้แล้วคุณลาอูก็ออกมาต้อนรับแขกอยู่แน่ๆเลย ไปเคาะประตูแล้วหนึ่งกลุ่มนะคะ โอ้โห บ้านสวยมากเลยคุณผู้ชม ใครเป็นคนทำเนี่ย ใครเป็นคนทำคะเนี่ย แล้วก็ต้องมาคุยกับคุณเจ้าของบ้าน ผู้อยู่อาศัยประมาณ100 ล้านคนนะคะ ในบ้านหลังนี้ บ้านหลังนี้คือคนอยู่เยอะมาก แล้วก็บัดดี้ที่ <laughs> ยืนอยู่หลังบ้านตรงนั้น เพราะเราก็รู้จักกันประมาณนึงแล้วนะ
Wapata.
เราจะยังต้องถามอีกเหรอว่าเขาชอบอะไร โจอี้ชอบ gardening นะคะ โจอี้ชอบฟิตเนส แล้วคุณละอูล่ะชอบอะไร
Blonkus.
โอ้ยบ้านวุ่นวายมากเลยคุณผู้ชม บัดดี้ชอบอะไรคะ บัดดี้ชอบรูปต้นไม้
Nurska.
ชอบอะไรอีก
Blobso.
ชอบลามาน้ำแข็ง
Yemfo Gromble.
เราทราบมาว่าบัดดี้ชอบสีฟ้า
Lempina Rusk.
แล้วก็ชอบการตกปลา ในบ้านที่วุ่นวายขนาดนี้มันจะได้เรื่องไหมเนี่ยคุณผู้ชม
Parfaseho.
คือสมาชิกในบ้านเยอะมาก แต่ว่า ไอตัว panel ของ reference ของเราคือค่อนข้างน้อยนะมีแค่4ช่องเองอะ ก็หวังว่าจะได้เรื่องอะนะคะ ถึงแม้ว่าจะเป็น บ้านเดียวกัน แต่ว่าคุยมาสักพักหนึ่งแล้วไม่ค่อยได้อะไรเลยนะคะ เดี๋ยวเราทำการไล่ทุกคนออกไปจากบ้านเลยดีกว่า เราจะได้ทำการ ทำการ renovate บ้านของเราสักที โอเค bye bye มาเริ่มจากการถ่ายรูปก่อนดีกว่า Take before photo นะคะ อันนี้นะคะ เรือนกระจกเพิงหมาแหงนที่มีไฟติดอยู่ ด้านนอกเป็นอย่างนี้ ด้านในนะคะ เป็นแบบนี้อย่างนี้ เรียบร้อย แล้วก็ทำกันเลย เรานะคะสามารถทำการเพิ่มได้ 32 ช่อง เรามีงบอยู่ทั้งหมด 8,800 เราเพิ่มติดกับตรงนี้ได้ไหม ได้ด้วยคุณผู้ชม อุ้ย นี่ก็เสร็จโจรเลยดิ อันนี้จะต้องเป็นเรือนกระจกแบบที่ใหญ่มากๆแน่ๆ เรามี plan ที่จะเปลี่ยนกระจกไอตัวตรงนี้นะคะ เปลี่ยนเป็นแบบให้มันเป็นกระจกที่ดูเป็นกระจกแบบจริงจัง อันนี้คือการเพิ่มขยายของเรือนกระจกที่แท้ทรูคุณผู้ชม แล้วเราก็จะทำการเปลี่ยนประตู เราได้ประตูจาก kit ใหม่มานะคะ อันนี้ประตูจาก Industrial Lock Kit เดี๋ยวเราน่าจะต้องย้ายไฟมาไว้ตรงนี้ก่อน แล้วก็ติดประตูกระจกไป เนี่ย เรือนกระจกแบบกึ่งจะเปิดกึ่งจะปิดของดิฉันคุณผู้ชมนะคะ ดูจีอ่ะ เดี๋ยวเราจะทำการ Copy ตัว Cobblestone ตรงนี้นะคะ มาไว้ข้างในตรงนี้เลย แล้วก็กระจกที่เราคิดว่าเราจะใช้เนี่ยนะ กระจกหน้าต่างอันนี้นะคะ จากภาค Moschino Stuff Pack แกล้งๆติดเอาไว้นะคะ จะได้เป็นเรือนกระจกแบบปิดสักที <laughs> หลังจากที่กึ่งจะเปิดกึ่งจะปิดมานานนะคะ เปลี่ยนตรงนี้ด้วย ดูเข้ากันแบบไม่ต้องพยายามเยอะอะใช่ไหม เริ่มมาแล้วเริ่มมาแล้ว แล้วก็ก๊อปพื้นจากตรงนี้นะคะ มาใส่ตรงนี้ด้วย ส่วนตรงนี้นี่น่าจะต้องมีการจัดระเบียบใหม่นิดหน่อย เราคิดว่าด้านในนี้เราจะทำเป็นพื้นที่ปลูกพืชแหละคุณผู้ชม แต่เป็นแปลงปลูกพืชแบบวางกับพื้นนะคะ ข้างในนี้ย้ายมาตรงนี้ให้หมดเลย แล้วก็ซื้อเพิ่มให้โจอี้หน่อย ประมาณนี้นะคะ คิดว่าน่าจะยังเดินเข้ามาได้อยู่ ได้แหละคุณผู้ชม ส่วนตรงนี้นะคะ ก็จะเป็นที่ปลูกพืชแบบแนวตั้ง แล้วเราอยากจะทำห้องนี้ให้มันสามารถเข้ามานั่งเล่นได้ด้วยคุณผู้ชม น่าจะเป็นคล้ายๆกับเป็นพื้นที่เวิร์กช็อป แต่ไม่แน่ใจเหมือนกันนะคะ ว่าจะทำได้ออกมาประมาณไหน จะมีการติดไฟเพิ่มนะคะ ตรงนี้ แล้วก็ตรงนี้เพื่อความสว่างแบบสุดๆไปเลยอะ ตรงนี้นะคะเราจะทำการใส่เป็นไอตัว flower arranging table ไปนะคะ เป็นคล้ายๆกับเป็นโต๊ะเอาไว้จัดดอกไม้อะไรอย่างเงี้ย ถึงแม้ว่าโจอี้จะไม่ได้จัดดอกไม้นะคะ แต่ว่าอันนี้มันมาอยู่ในหมวดของ skill gardening ที่โจอี้ชอบ เพราะฉะนั้นคุณลูกค้าหรือว่าคุณน้องโจอี้ของเรานี้น่าจะถูกใจสิ่งนี้อยู่ประมาณหนึ่งนะคะ ที่บอกว่าอยากทำเป็นแบบมีพื้นที่นั่งเล่นด้วย แล้วก็จะใส่เป็นเก้าอี้แบบนี้ไปแล้วกันนะคะ ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าทำไมในโรงเรือนโรงกระจก เราถึงจะต้องอยากมีพื้นที่นั่งเล่นนะคุณผู้ชม แต่คิดว่ามันน่าจะจำเป็นนะคะ ใส่พรมเข้าไปนิดหน่อยให้มันดูมีอะไรบ้าง แน่นอนว่ามันเป็นเรือนกระจกน่าจะต้องมีต้นไม้เพื่อการตกแต่งบ้างอะไรบ้างนะคะ เล็กน้อย ขอดู skill fishing ของ โอ้ตายแล้ว ดูไม่ค่อยมีอะไรเลยคุณผู้ชม ดูเป็นสิ่งที่แบบไม่น่าจะวางในห้องนี้ได้ดูดิ ดู fish tank ดิคุณผู้ชม ดูไม่ค่อยได้นะคะ เพราะว่าจริงๆแล้วบ้านหลังนี้ก็ทำมาดีอยู่แล้วไงคุณผู้ชม เพราะว่าเราเป็นคนทำนะคะ <laughs> มันก็เลยดูเหมือนจะแบบตกแต่งได้ไม่เยอะ ซึ่งก็ได้ไม่เยอะจริงแหละ แต่ก็ถือว่าเป็นการเพิ่มพื้นที่ปลูกพืชปลูกผัก แล้วก็เพิ่ม activity นะคะ ให้โจอี้นิดหน่อย เผื่อว่าอยากจะจัดดอกไม้ไหมอะไรยังไงอย่างเงี้ย ก็สามารถจัดดอกไม้ได้นะคะ เมื่อกี้เราใส่หลังคาแบบนี้ไปเรารู้สึกว่ามันยังไม่ค่อยได้ เพราะว่าหลังคามันเกยกันนิดนึง เดี๋ยวเราจะทำเป็นหลังคาแบบแบนนะคะ half wall แบบนี้ แล้วเราก็จำได้ว่ามันจะมีไอตัวหลังคากระจกพื้นกระจกจากภาค Island Living อยู่ แต่ว่ามันอยู่ไหนก่อน นี่ไงอันนี้นี่แหละที่เราตามหาติดไว้นะคะ แบบนี้ก็จะมีแสงสาดส่องลงมาให้กับพืชทั้งหลายของเรา ประมาณนี้ ก็จะดูแบบเป็นส่วนต่อขยายของเรือนกระจกจริงๆอ่ะคุณผู้ชม เอ้ยใช้ได้อยู่นะ ก็เลิศอยู่นะเรือนกระจกใหม่ มีแบบมีพื้นที่จัดดอกไม้ มีพื้นที่นั่งเล่นนิดหน่อยนะคะ แต่ใครจะมานั่งเล่นเอ่ย แล้วก็พื้นที่ปลูกพืชผักแบบจริงจัง เราคิดว่าเราสามารถที่จะ ขยายพื้นที่ตรงนี้ได้ด้วยไหมอ่ะ เพราะว่าเราจะได้ให้โจอี้ปลูก ทำสวนแบบตรงนี้เพิ่มไปอีก เราอาจจะขยายพื้นที่มาด้านนี้ แล้วก็ซื้อแปลงปลูกผักให้โจอี้เพิ่ม แล้วก็ดูแลสวนกันแบบรายวัน <laughs> เยอะๆไปเลยนะคะ โอเค เราก็ต้องเลื่อนพืชทั้งหลายมาตรงนี้ด้วย ทา terrain paint นิดหน่อยนะคะ โอ้ยไม่นิดแล้วอันนี้ <laughs> เดี๋ยวก่อนใจเย็นๆ ทา terrain paint นิดหน่อยนิดหน่อยแบบนิดหน่อยจริงๆ ให้มันพอดูแบบ ดูมีการเหยียบย่ำของประชากรนะคะ ไม่เบาให้เลยอะเบาหน่อย เบาแล้ว โอเค ประมาณนี้นี่แหละที่ต้องการ พื้นที่สวนก็ได้อยู่นะคุณผู้ชม ก็ดูเป็นพื้นที่สวน อาจจะอยากได้ต้นไม้ตรงนี้เพิ่มไหม น่าจะดีนะคะ เพราะตรงนี้มันโล่งไปหน่อย ก็จะมีต้นไม้เพิ่มขึ้นมาอีกหนึ่งตรงนะคะสำหรับพื้นที่แปลงปลูกผักด้านนอก จริงๆแล้วมันจะดูเป็นการขี้โกงไปไหมคุณผู้ชม ถ้าเกิดว่าเราเพิ่มกิจกรรมนอกบ้านอย่างอื่นให้น้องด้วยอะ่ะ จริงๆบ้านฟาร์มเราอยากทำอันเนี้ยเป็น wind turbine นะคะ ก็คือกังหันลม น่าจะเข้ากับบ้านสวนประมาณนึงนะคะคุณผู้ชม ก็น่าจะดี เดี๋ยวเราติดไว้สักตัว 2 ตัว 3 ตัวอะไรอย่างนี้ อันนี้นับเป็น gardening ไหมนะ ไม่น่าจะนับว่าเป็น gardening แต่คิดว่าโจอี้น่าจะถูกใจสิ่งนี้อยู่นะ จริงๆแบบไม่อยาก จริงๆงบเหลือขนาดนี้เราสามารถไป ทำคล้ายๆกับว่า ทำด้านในได้ด้วย แต่ว่าเราก็ยังไม่อยากทำนะคะ เพราะว่ามันดูเป็นการขี้โกงไป เพราะว่าจริงๆแล้วงบอันนี้มันไม่ได้ถูกหักออกจากตัวบ้านอะคือมันเป็นงบที่เกมสร้างขึ้นมา สำหรับมา renovate บ้าน มันจะไม่ได้ถูกหักออกจาก household นะคะ เราคิดว่าก็เลยแบบถ้าเกิดว่าเพิ่มเยอะอย่างเงี้ย ก็จะดูเป็นการขี้โกงไปนิดนึง จริงๆแค่นี้ก็น่าจะโอเคแล้วนะ เดี๋ยวเราให้แมรี่นะคะมา take after photo เนาะ ถ่ายรูปเป็นหลักฐานไว้หน่อยว่าทำแล้วนะ เพิ่มเรือนกระจกให้แล้วนะ นี่นะคะ มุมใหม่ที่เราได้ทำเอาไว้ ดูดี แล้วก็เรือนกระจกแบบปิดของเรานะคะ มันไม่แบบกึ่งจะเปิดกึ่งจะปิดอีกต่อไป มันปิดไปแล้วคุณผู้ชม ดูดี โอ้โห เรือนกระจกแบบใหญ่อลังการ <laughs> แล้วเราก็จะต้องโทรเรียกคุณเจ้าของบ้านกลับมา เรียกโจอี้กลับมาบ้านหล่อนหน่อย ใดๆคือเรือนกระจกใหญ่ขึ้นแบบมากๆจริงๆ โอ้โห แล้วทุกคนก็มายืนซ้อนกันตรงนี้นะคะ เป็นเหตุการณ์ยืนทับซ้อนกัน ยืนแบบเรียงรายกันเข้ามา ลูกค้าของเราทำหน้าแบบเหมือนจะตื่นเต้น อ่ะแมรี่ เชิญเข้าบ้านมาได้เลย อ่ะแล้วลูกน้อยก็คือ <laughs> เดินมาแบบตุ๊บปัดตุ๊บเป๋ เฮ้ยเดินปิดตากันไปแล้วคุณผู้ชม คุณผู้ชมดูเอาละกันนะคะ ทุกคนกำลังเดินปิดตาเพื่อที่จะไปชมเรือนกระจกใหม่ของเขา หวังว่าทุกคนคงจะ happy นะคะ กับภาพที่ได้เห็น อ้าว แล้วทำไมพามาตรงนี้เอ่ย เย้ ภาพ before after ขึ้นมาด้วย ดูดี ดูเป็นเรือนกระจกที่ดูมีความ organize มากยิ่งขึ้นนะคะ คือมีการจัดลำดับ ดูมีการจัดแจงอะไรอย่างนี้ เอ้ย ตอนแรกที่แบบ หน้าต่างเป็นกรอบไม้อะแพ้ไปเลยคุณผู้ชม นี่ หน้าต่างแบบกระจกแบบทันสมัยมากยิ่งขึ้นนะคะ อ่ะ ยังไงชอบไหม โจอี้กรีดการ์ดนะคะ ชอบมาก ถูกใจสิ่งนี้ เอ้า ยังไกลใครไม่จบอีก โจอี้มาดูนี่ แปลงปลูกพืชใหม่ บัดดี้ชอบไหม คุณลาอูต้องไม่ชอบแน่เลยอะ ถ้ายังไม่พอใจนะคะ แนะนำให้มาดูหลังบ้านนี่ เรือนกระจก แสงสวยมากคุณผู้ชม ไปแมรี่เดินดิบหนีบนะคะ เดินดิบหนีบ พาโจอี้ไปเช็คเรือนกระจกด้านหลังบ้าน คุณนายไม่ชอบเรือนกระจกเหรอ คุณลาอูเขาก็ดู happy นะคะ กับบ้านใหม่ของเขา แมรี่ก็คือขออนุญาตเดินไปเข้าห้องน้ำก่อนแล้วตอนนี้ <laughs> ปวดฉี่ไม่ไหวมาก ดูเหมือนว่าตอนนี้สมาชิกในบ้านพร้อมที่จะให้การตัดสินใจแล้วนะคะ เดี๋ยวเรามาถามคุณโจอี้กันก่อนดีกว่าว่าเขาคิดเห็นยังไง กับการ renovate ในครั้งนี้บ้าง คุณลูกสาว คุณพ่อมา renovate บ้านให้ เป็นไง ชอบไหม โอ้ยร้องไห้ดีใจเลยคุณผู้ชม ดีใจด้วยนะคะ โอ้
Anarshal.
เธอชอบพ่อก็ดีใจเรากอดกันแล้วโอ้ยพ่อลูกเจอหน้ากันครั้งแรกในรอบปีเลย ไม่ได้เจอกันนานเลยนะคะ เอาหายไปไหนกันหมด คือบ้านใหญ่เกินไปนะคะ บ้านนี้เราหาลูกค้าเราไม่เจอ อันนี้ไงบัดดี้ เป็นไงบ้าง อุ้ย <laughs> ร้องไห้ดีใจเหมือนกันเลยนะคะ โอ้ยดีใจด้วย ชอบก็ดี โอ้โหกอดกันอีกแล้วนะคะ <laughs> ใครอีก ใครอีก เหลือคุณลาอู คุณลาอูไปไหนอ่ะ คุณลาอูอยู่นี่ มาคุณลาอู ถามหาความคิดเห็น เขาจะต้องชอบการรีโนเวทในครั้งนี้ เป็นไงชอบไหม <laughs> น้ำตาไหลเหมือนกันหมดเลยทั้งบ้านคุณผู้ชม เพราะบ้านนี้เขาชอบทำสวนกันทั้งบ้านเลยไง แค่เราใส่แปลงปลูกผักไปให้เขานะคะ เขาก็ happy กันหมดแล้วอ่ะ ดีใจด้วยนะ โอ้ได้ตังค์ 1,400 นะคะ กลับบ้านกันดีกว่า โอเค กลับมาถึงเมืองเอเวอร์กรีนฮาร์เบอร์นะคะ กลับบ้านของแมรี่กันในวันนี้ <laughs> เดี๋ยวให้แมรี่ไปดูแลตัวเองกันหน่อยดีกว่านะคะ หลังจากกลับจากการไปวุ่นวายที่บ้านสวนหลังเขาของเรามา ใช้เวลาไม่นานเลยนะคะ เพราะว่าเป็นงานแค่แบบงานเรือนกระจกอะแค่เพิ่มแล้วก็ใส่ กระบะปลูกพืชไปเขาก็ happy กันแล้ว เออจริงเขาก็แบบเขาก็เป็นลูกเราด้วยป้าคุณผู้ชมน้องโจอี้อ่ะก็เลยแบบไม่เรื่องมากอะไรอย่างนี้ ถ้าเป็นครอบครัวอื่นก็อาจจะเรื่องมากก็เป็นไปได้นะคะ เอ้ยธุรกิจครอบครัวแล้วหนึ่ง เอาล่ะยังไง EP นี้ก็น่าจะขอจบไว้แต่เพียงเท่านี้ก่อนนะคะ ถ้าคุณผู้ชมชอบยังไงก็อย่าลืมกดไลค์แล้วก็กด subscribe นะคะ จะได้ไม่พลาดการติดตามซีรีส์ของเราในตอนใหม่ๆกันเนาะ ส่วน Special Episode แบบนี้จะมีอีกครั้งไหมก็ยังไงก็ต้องติดตามกันดูนะคะสำหรับไงวันนี้ลาไปก่อนแล้ว แล้วพบกันใหม่ในตอนหน้า บ๊ายบาย
Oh, Tanoba.